อ่าครบรอบพี่ครับพี่ครับ
มันเงยไม่ได้
ครบรอบเก้าเดือน
พี่ช่วยพูดหน่อยพี่
เห็นปะ
พูดไม่ออก
วันนี้ครบรอบเก้าเดือนนะครับรอบเราทอ
ถือดีกว่า
ใช่
ทอ
ก็ยังไงดีอ่ะก็อยากขอบคุณทุกคนแล้วกันจริงๆคือทุกคนที่มาแล้วก็ไม่ได้มาอาจจะธุระอะไรบางอย่างนะครับก็ขอบคุณทุกคนทั้งข้างล่างแล้วข้างบนที่มาดูผมอยู่นะครับ
ข้างหน้าซ้ายขวาบน
ขวาบน
แล้วก็
ยังไม่มี
อาจจะมีหลัง
ชั้นบน
คนดูเลย
ด้วยแต่ว่า
แล้วก็ชั้นใต้ดินด้วยนะฮะ
ไม่กลัวจัง
ใช่ บางคนก็อาจจะกลับไปแล้วก็ดึกแล้วนะครับ
อ่า
ก็ขอบคุณทุกคนที่มาอยู่ดูจนจบงานเลยแล้วก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันกับเราถึงเก้าเดือนนะครับเป็นเก้าเดือนที่สนุกไหมครับทำไมเสียงอ่อมจังเลยก็ขอบคุณทุกคนที่แบบอยู่ด้วยกับเรามาติดตามกับเรามาเก้าเดือนแล้วเนาะก็จะครบปีหนึ่งแล้วอีกประมาณสามเดือนก็ครบปีหนึ่งเนาะใช่ก็อาจจะเห็นผลงานอะไรผมต่างๆนานาแหละจะเซอร์ไพรส์ไหมไม่ไม่บอกแล้วก็ไม่รู้แต่ผมว่าเซอร์ไพรส์ไม่บอกบอกไม่ได้ลง
ถอดดีกว่า
detail อะไรไม่ได้ครับผมใช่ก็อยากให้ทุกคนรู้ก็ฝากติดตามผลงานด้วยก็มีแล้วมีแล้วแต่ว่าแต่ว่าพูดไม่ได้นะครับ
โอ้ย Stop please.
เดี๋ยวเราโอ้ยผมพูดไปเรื่อยสิเดี๋ยวโดนเรียกเข้าห้องดำนะครับ
I I กลัวยูจะโดนปรับนะ
ขอมากไปนะครับอาจจะยังนะ
อ่า
อาจจะยังนะโอ้ยเดี๋ยวสันหลังว่างเลย
เรามาเรามาพูดเรื่องนี้กันดีกว่า recap เชียงใหม่ เรื่องมันเป็นยังไงครับ
เชียงใหม่ คือมันเป็นอย่างนี้ครับพี่แจ็ค
อยู่บนรถวิ่งกลับไปเอาให้ได้ไหมครับ
ไม่คือแอลมอนแอลมอนถอดไปแล้วเพราะว่าเพราะว่าแอลมอนแบบอาจจะออกงานอะไรอย่างเงี้ยแอลมอนกลัวแบบไม่เข้ากับชุดแอลมอนแอลมอนก็เลยถอด
มีคนบอกมาแล้วทีนี้เราก็ไม่มั่นใจ แล้วทีนี้ไม่ได้คุยกับโปว่าเฮ้ยแล้วโปจะถอดไหมวันนั้นอ่ะวันงานก่อนหน้านี้อ่ะแล้วผมว่าเออมันจะเข้ากับชุดไหมว่าจะใส่แล้วมันจะดูแปลกไหมอ่ะผมเลย
ใช่ อืมสรุปใส่ชุดปุ๊บบังหมดเลย
เออไม่เห็นอะไรเลย
ใช่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวแอลมอนกลับไปใส่ครับทุกคน
แต่เอาขึ้นหิ้งไว้แล้ว
เอามาเมาส์มาเมาส์หน่อยเมาส์ไปเชียงใหม่นะครับก็ยังไงอ่ะสนุกไหมเอ้ย
สนุกไหมครับไปเชียงใหม่
ถ้าเราแบบน้องเอวาเราก็อาจจะต้องนั่งนิดนึง อ๋อ ไม่เห็นไม่เห็น ก็ ยังไงม่อนเชียงใหม่สนุกไหม
พี่รู้สึกว้าวมากเลยกับอะไรรู้ป่ะ
อะไรอะไร
กับการที่แบบว่าอยู่บนรถอยู่บนถนนอะแล้วขับรถไปแล้วก็เจอคนขี่ช้างอะขับสวนมา ไม่ขี่ช้างไม่ใช่ขับแบบขี่ช้างสวนมาอย่างเงี้ยแล้วมันดูเป็นเรื่องปกติมากเลยอะการขี่ช้างบนถนนอะ
ใช่ ใช่แต่แต่มันเซอร์ไพรส์ผมจริงๆนะที่แบบมีมีรถไอ้ยมีช้างขี่บนถนนไอ้ยไม่ไม่ใช่มีช้างมีช้างเดินบนถนนใช่มันเซอร์ไพรส์ผมมากคือแบบไม่เคยเจอบ้านแล้วในกรุงเทพก็คงไม่น่ามีนะครับในกรุงเทพ
เราไม่เคยเจอเราเรารู้สึกว่าแบบเราไปด้วยกันแล้วเราเปิดประสบการณ์หลายๆอย่างด้วยกันเยอะมากเพราะว่าแบบตอนที่
แป๊บนึงพูดดีๆมันล่อแหลมเฮ้ยหรือผมพูดสกปรกวะ
ว่าไม่คือตอนที่เราไปนอนด้วยกันนะนะ
ไม่ใช่แป๊บนึงไปนอนกับพี่ผมครับ
แต่ว่าแต่ว่าคืนคืนคืนที่สองที่เราไปนอนบนดอยอ่ะเราไม่เคยตื่นมาแล้วเจอ
ใช่เจอเจอผี
เจอกันเจอโปยืนอยู่กับหมอกแล้วก็แบบยืนแปรงฟันอยู่
ใช่ผมยืนแปรงฟันอยู่กลางหมอกครับ
ผมก็แปรงฟันได้
ไม่เขาถามว่าน่ารักไหม
เขาถามว่า
ไม่ได้ถามว่าแปรงฟันได้ไม่ได้
คิดว่าพี่แปรงฟันน่ารักปะ
ก็แปรงฟันก็คนปกติแปรงฟันก็น่ารักได้เหรอวะ
คิดเหมือนกันเลย
ไม่แต่เอาจริงๆผมว่าเป็นการไปที่แบบไอ้ยผมถ่ายน้องเอวามาด้วยน้องเอวา
เฮ้ยใช่น้องเอวา
แต่ผมยังไม่ได้ลงโพสต์เลยเดี๋ยวก็ใกล้จะลงแล้วแหละน่าจะพรุ่งนี้หรือไม่ก็เร็วๆนี้แหละครับไม่อยากให้มันแบบมัน late ไปเดี๋ยวมันจะแบบนี่เนาะ
Mister Zhang Weiqun from China. Please contact the
ไม่เขาบอกเขาบอกครับ
เสืออะไรโอ้โหพี่ไม่รู้จักเหรอ
น้องเอวา
เสือ เสือเสืออะไรอ่ะเสืออะไรวะ
เสือร้องไห้
ไม่ใช่เสือเสือเสือโคร่งอ่ะที่เป็นสีขาวเสือขาวไง
ใช่เอวาไม่ได้เสือขาวเอวาเป็นเสือพันธุ์นะพันธุ์เอวาเป็นไปด้วยกันครับไปด้วยกันเอวาเป็นเสือพันธุ์อะไรพันธุ์สตรอเบอรี่ป่ะ
ไม่ไม่มีใครรู้เลยตอนเนี้ย
ไม่คือผมไปดูใน TikTok มาเขาบอกว่าเป็นพันธุ์สตรอเบอรี่อ่ะ
ไม่ใช่เหรอมันไม่มีจริงเหรอ
อ๋อเกงกอก็เกงกอครับผมได้ ใช่ตัวนี้แหละ
ใช่
เบงกอลเหรอเป็นเบงกอลเหรอ
ตัวจริงมันน่ารักมากเลยนะ
ก็อาจจะเป็นเสืออะไรสักอย่างนั่นแหละแต่ว่ามันน่ารักมากนะครับทุกคน
ใช่
ใช่ เอ้ยจะพูดอะไรลืม
จะบอกว่าคืนแรกที่เราไปนอนนะครับ ตอนที่ผมเข้าไปในตัวโรงแรมอะผมกลัวมากเลย
ยังไงยังไง
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับพี่แจ็ค ตอนที่ผมเดินเข้าไปในตัวโรงแรมอะ ทางเข้าห้องผมอะมันเป็นสามแยก
หรืออีกอย่างเรียกว่า ทางสามแพร่ง
ทาง ทางทางสามแพร่ง แล้วเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับมันไม่ได้มีแค่สามแยก ตรงสามแยก
มีสามคน
สามแยกนั้นมันมีบันไดลงมาตรงห้องผมเลย แรงมาก โอเคตอนนั้นผมก็เริ่มใจไม่ดีแล้วผมก็รู้สึกว่าเปิดเข้าห้องไปอะ
อ่ะฮะ
เราจะเจออะไรปะวะ
แล้วคืนนั้นเจอไหม
ก็จะบอกว่าตอนที่ผมนอนใช่ปะมันก็มีอยู่สามเตียงแล้วเตียงผมอะเป็นเตียงที่ผมนอนแล้วมองขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วผมเจอ เจอแบบ
เจอพ่อกูแน่เลย
เจอพ่อนอนอยู่เตียงข้างเลยอะ
ใช่
ไม่ผมจะผมเจอแบบคานคานที่แบบมันเป็นเหล็ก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 
อ่าใช่
แล้วผมก็นอนคิดนะ คือโรงแรมมันจะสร้างไว้ทำไมวะสร้างไว้เพื่อแบบส่งเสริมความคิดเราที่มันไม่ดีอ่ะเก็ตปะ
ใช่ใช่แต่มันน่ากลัวจริงห้องมันน่ากลัวจริงผมเลยไปนอนกับแม่ ผมกลัว
ใช่ ทิ้งเลยอ่ะ
กลัวผี
เทเลยอ่ะ
เออผมเทเลยผมไปนอนกับแม่เลยแบบไม่ไหวแล้วกลัว
แต่ไม่ต้องห่วงนะสาววายทุกคนเพราะว่าคืนนั้นอ่ะ คืนนั้นนะพี่โป ลากผมลงไปดู แมตช์
อ๋อ อ่าแมนยูเจอเชลซี ขอบคุณครับพี่
แมนยูเจอเชลซีนะฮะคืนนั้น เชลซีชนะหรือเปล่า
แพ้โดนใบแดงด้วย
เชลซีแพ้
แพ้
แพ้อ๋อ
เชลซีโดนใบแดงจากนั้นแมนยูก็โดนใบแดงผมก็เลย what ก็แบบ
แล้วตลกว่าคือตอนนั้นอ่ะผมมันมีสายชาร์จที่มันต่อผมมาต้องไปดูที่ล็อบบี้โรงแรมเพราะว่าทุกคนนอนกันหมดแล้วไม่อยากรบกวน
ไม่คือพี่เขาไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้อันเนี้ย อ๋อรู้รู้รู้ ไปเลยไปเลยไปเลย
แล้วแบบมีการมีการเดินขึ้นไปบอกพ่อเนี่ยพ่อรู้เปล่าแมนยูนำแล้วนะตอนเนี้ยแล้วพ่อโอ้ยโอ้ยจริงเหรอไม่ไหวแล้วป้าไม่ไหวป้าจะนอนแล้ว
มามาจะนอนเร็ว
ไม่ไหวแล้ว
ๆมามามาเรามีเรื่องอะไรอีกไหมที่เราต้องเมาส์กัน
เรามีอีก
ได้ ได้แดง อ๋อได้แดง ก็ ก็ไป ขอพรด้วยกันมาครับ
วอล์ก
วอล์กเชียงใหม่ ไม่มีไม่มีไม่ได้ถ่ายเลย เฮ้ย มีแต่รูป
โอ เฮ้ยผมลงไปแล้ว
มันลงแต่รูปผมแล้วบอกว่า วันหนึ่งแล้วแอลมอนบอกว่างั้นไอจีมึงเป็นลงกูแล้วกัน ผมก็เลยบอกไม่เอาอุตส่าห์ถ่ายตัวเองไว้
เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงติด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 นิดนึงติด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 มอนนิดนึง
จะบอกว่าตอนที่ผมไปนอนที่เชียงใหม่อ่ะผมทำอีกสิ่งหนึ่งที่ผมไม่เคยทำ
ยังไง พาไปเลี้ยง
ตอนที่ผมไปผูกด้ายแดงอ่ะผมทำสิ่งหนึ่ง คือผมซื้อหวย อะไรนะ ซื้อเลขอะไรซื้อเนี่ยซื้อเอง
แม่ซื้อไม่ซื้อ
แม่ซื้อ
แต่ไม่รู้ว่าแม่ซื้ออะไรแล้ว
ก็ซื้อเลขที่เราไปอันนี้กันไง
ไม่รู้จำไม่ได้ว่าเลขอะไร
แต่พี่ว่าถูกแน่
ไม่ไม่ไม่น่าถูกอ่ะ
ถูกเหรอวันก่อนพี่ฝัน
ยังไง
ฝันแปลก
ยังไง ฝันว่า
ๆฝันถึงพี่ถา
เฮ้ยกูกลับก่อนนะว่า
เฮ้ยไปด้วย
ยังไงยังไงยังไง
พี่ว่าเลขที่เราซื้อ
ถูกไหม
ไม่น่า
ยังไม่ออก
ยังครับ ใช่ไหมเราเพิ่งไปซื้อมา
แต่ผมว่าไม่น่าถูกแล้วครับ แม่ซื้อมาเยอะแล้วโอเคถูกก็ได้แล้วถูกถูกถูก ไม่จำไม่ได้ครับ แต่ผมจำไม่ได้ว่าเลขอะไร
เฮ้ย เจ็ดหก หรือหกเจ็ดมันพลิกแพลงก็ได้ผมเข้าใจ
อะไรอย่างนั้น
อะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างนั้น แล้วเราก็ เอ้ยจะพูดเรื่องอะไร อ้าวช็อตเลย
โบบาบูส
แป๊บนึง
อ่ะอ่ะค่อยๆคิด
เรื่องอะไรนะเรื่องเรื่องอะไรนะมัน
เรื่องเรื่องอะไรอ่ะ เรื่องอะไร
อ๋อ
อ๋อ จำได้แล้ว
จำไม่ได้ อ๋อผมไปขอพรด้วยกันมาเอ้ยบอกคำขอพรไม่ได้หรือว่า
เดี๋ยวมันไม่เป็นจริง
ใช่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 
อย่าเพิ่ง รู้ว่าเราคนไทยครับแล้วก็เรา มันต้องฮึบนิดนึงครับ ผมก็เป็นเหมือนพี่ๆอะครับ
นี่เราเพิ่งนิดนึงครับ
ต้องแบบ ฮึบไม่อยากรู้ก็ได้
ทุกคนช่วยผมหน่อยผมไม่รู้จะคุยอะไรแล้วทุกคน อะไรนะครับ กินแก้วเหรอกินทุกวันเลยข้าวซอย
อ่างแก้ว คืออะไรอ่ะ
ใช่
อ๋อผม
เลิกไปเลยล่ะ
อ่างแก้วมอชอผมไปมาด้วยอ่ะเฮ้ย
โอ้ ไปไปอ่างแก้วมาแต่ฝนตก
ฝนตกครับ
อะไรอ่ะ
เล่นไหมอย่าเล่นไหม
ไม่ได้เล่นไม้
อย่าเล่นไหม
พี่อย่าเล่นไม้กับพี่
ว่า คือผมไม่เคยคิดเลยว่าผมจะได้มายืนตรงนี้ของเซ็นทรัลเวิลด์พร้อมๆกับพี่ๆทุกคน ผมเคยผมเคยมาเกาะดูศิลปินคนอื่นนะครับ
เอา
แล้วผมก็รู้สึกว่า โอ้ จะมีสักวันไหมนะ
ไม่ผมต้องบอกว่าคือผมไม่ไม่เคยได้คิดว่าตัวเองจะมายืนอยู่ อยู่กลางเซ็นทรัลเวิลด์แล้วมาพูดอย่างเงี้ย
ได้
ถามว่าผมอายไหม ดูทุกคนที่กำลังเดินลงมา ถามว่าอายไหม ไม่อายไม่อาย แต่เขิน
เออมันต่างกันตรงไหนอะ
รบกวนกล้องแพนไปทางฝั่งนี้นะครับ พูดเลยพูดเลยพูดเลย ก็ยังไงดี วันนี้เราคือเป็นงานที่สนุกไหมทุกคน recap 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 หน่อย recap recap สนุกมากเลยเหรอ ดีใจดีใจ อยากให้มีอีกไหม
โอ้ยผมอยากให้มีอีกเหมือนกันครับ
ต้อง ต้องต้องเอ็กกับใครนะเอ็กกับใครนะเมเมอะไรนะเมนะ เสียงเบาจังเลยอะฮะ เยี่ยม เยี่ยม
จริงๆผมเคยทำงานกับ Maybelline เมื่อปีที่แล้วนะครับแบบปีที่แล้วเลยจริงๆอ่ะ
ได้
แล้ว อันนี้เหมือนแบบ มามาทำงานกันอีกรอบ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีอีกก็ไม่อยากให้แบบเป็นปีหน้า แต่อยากให้เป็นแบบเร็วๆนี้เลยอะครับ
ไม่แต่จริงๆวันนี้เราก็ต้องแบบขอบคุณงานด้วยนะครับ คืองานก็สนุกมากทุกคนแบบ take care ดีมากนะครับทีมงานด้วยขอบคุณทีมงานด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณตากล้องทุกคนนะครับที่แบบมาช่วยกันแบบให้ภาพออกมาสวยงามนะครับทีมทุกทีมเลยค่รับ
ใช
แล้วขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ขอบคุณ Maybelline ด้วยนะครับ มีโอกาสไว้ร่วมงานใหม่ครับ อย่าลืมไปซื้อกันนะครับ Maybelline New Super Stay Vinyl Ink Mobile
และอย่าลืมติดแฮชแท็กอะไรครับ
Hashtag Maybelline X Almond Progress ใช่ไหมอ่ะ
โป Almond Progress X M N Y
อ่ะมามามาเรามาลากันดีกว่าเนาะใช่ไหมเราต้องลาแล้วใช่ไหมโอเคครับ ใช่เพราะว่าเวลาของพวกเรากำลังจะหมดลงไปแล้วนะครับไม่มีเพื่อนผมมาดูด้วยนะอ่า สวัสดีครับ ก็ยังไงดี มาเราขอบคุณด้อมกันดีกว่า
ผม
ขอบคุณด้อมพอที่อยู่ด้วยกันเอ้ยเราพูดไปแล้วปะอ่ะพูดอีกรอบพูดอีกรอบ ก็ขอบคุณด้อมทุกคนทุกคนนะครับที่แบบมาเพิ่งเข้าด้อมหรือว่าได้มาแบบอยู่ด้อมเรานานแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนที่คอย support พวกเราสองคนนะครับ Almond Progress นะครับ แล้วพวกผมจะไม่ทำให้สาววายผิดหวัง เฮ้ยต้องให้แอลมอนพูด เออ ยังไงนะมอน
ผมจะไม่ทำให้สาววายผิดหวังครับ
วิ่งนะวิ่งวิ่งทีหนึ่งวิ่งทีหนึ่ง ครับก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ
เอ๊ะ
ครับ
ลืมอย่างหนึ่งที่เราทำกันเป็นประจำ
อ๋อลืมเหมือนกัน เรามาเซลฟี่กันดีกว่าทุกคนมา
อ๋อ มามา โอ้ my god คือเราแบบ
ไม่หมายถึงเซลฟี่ตัวเองอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เซลฟี่กับพี่ๆทุกคนดิ มาเรามากันดีกว่ามาเฮ้ยมันต้องเป็นไลฟ์ป่ะ
รอแป๊บนะครับ ไม่เราต้องใช้กล้องหลังนี่
ก็ต้องใช้หลังสิ
ตอนนี้แนะนำว่าตอนนี้ก่อนจะถ่ายแนะนำว่าให้เติมลิปโบบาบูสก่อนนะครับ เพราะว่าจะได้ปากฉ่ำๆ
หน้าเราจะได้ปังแข็งแรงไม่ได้ยาก
ใช่ นี่ผมให้เวลาเติมนะครับห้าสี่สามสองหนึ่งมามามา
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วเติมละ
ถ่ายถ่ายถ่ายได้ยัง
เราจะเริ่มจากฝั่งนี้ก่อน ทางเริ่มมาใช่ไหมมัน หนึ่งสองสาม ขอขอเสียงดังหน่อยครับขอเสียงดังหน่อยครับ ครับขอบคุณครับไปเจอกันใหม่ครับทุกคนสวัสดีครับ
ขอบคุณครั บขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับ